โอเค ทุกคนตอนนี้ผมมาถึงที่พักของผมแล้วนะ ก็จะเป็นบ้านพันไม้รีสอร์ทอะไรประมาณนี้ทุกคน ก็มาถึงนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงพอดีนะครับ ก็กำลัง เอาของลงเข้าห้องห้องที่เราได้ก็จะเป็นห้องแรกเลยนะครับ ทุกคน ป้ายก็จะอยู่ทางนี้นะ มาง่ายทุกคนก็ขับเข้ามา นี่ถนนใหญ่นะ ก็ป้ายก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ทุกคน ก็เข้ามานิดเดียวก็ถึงห้องละ อ่านี่ก็จะเป็นห้องพักหมดเลยนะ ก็สามารถจอดรถได้ข้างห้องที่เราพักนี่เลยนะครับ ทุกคน อ่าก็ประมาณนี้นะทุกคน โอเคเดี๋ยวเราไปดูในห้องกันนะ ห้องกว้างมากนะทุกคน หรูหราดีนะ ไปเราไปดูในห้องกันดีกว่านะ บรรยากาศในห้องก็จะประมาณนี้ อาจจะเป็นห้องกระจกนะทุกคน อ่าห้องกระจกนะ
ว่าที่นี่มีหมูกะเพราไก่
ในห้องก็จะประมาณนี้นะทุกคนก็จะมีทีวี นะ ห้องน้ำจะเป็นอย่างไร โอ้ห้องน้ำก็ใหญ่โตเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ห้องน้ำใหญ่มากทุกคน ว้าว เห็นไหม โอเค เดี๋ยวเราไปดูข้างหลังกันนะ ข้างหลังก็จะมีห้องที่ไปนั่งเล่นด้วยนะ แมวก็จะประมาณนี้ <laughs> โอเค ไปเราไปดูข้างล่างกันนี้เนี่ย ข้างหลังนี้สามารถออกมาข้างนอกได้นะครับทุกคน ก็จะมีอ่างแช่น้ำด้วยนะเปิดน้ำแล้วก็แช่ได้ อืม ข้างหลังนี่ก็เป็นที่นั่งเล่นเนาะ ก็โอเคทุกคนนี่ก็จะมีตู้ไม้นั่งจิบกาแฟนั่งดื่มอะไรประมาณนี้ทุกคน ข้างหลังนี้ก็จะเป็นสวนทุเรียนนะครับ ทุกคน อ่าเป็นสวนทุเรียนเลย โอเค ข้างหลังนี่ก็จะเป็นภูเขานะ โอเค ก็ประมาณนี้นะทุกคน อันนี้คือเรือนพันไม้นะอ๋อบ้านพันไม้รีสอร์ทนะครับทุกคน โอเค เดี๋ยวบ่ายนี้เราก็จะไปน้ำตกกันนะ น้ำตกพลิ้วนะครับทุกคน ตอนนี้เราก็จะพักก่อนแป๊บหนึ่งนะ อาบน้ำอาบท่ากินข้าวเที่ยงก่อน ตอนนี้ยังไม่ได้กินข้าวเที่ยงนะครับ โอเค เฮ้ย จะไปไหน อ๋อ อ๋อ สำหรับอาหารเช้าก็ เยอะมากทุกคน จะมีข้าวผัดนะ แล้วก็ มีผลไม้ แล้วก็มีปลาโก้ด้วยนะครับ โอ้เยอะมากถือว่าเยอะมาก แล้วก็มีนี่ด้วยนะ นมเนาะ เออ นมสดหรืออะไรเนี่ย เพิ่มน้ำมาอีกสองขวดด้วยนะ ส่วนฝั่งนู้นก็จะเป็นกาแฟตอนเช้านะไอ้ทางนี้ไม่เกี่ยวนะ ทางนี้เป็นของแมวข้างหลังนะ เนี่ยน้องแมวเราก็นั่งอยู่นี่แหละ <laughs> โอ้ถือว่าเยอะมากทุกคน มันจะกินหมดปะเนี่ย <laughs>